สวัสดีค่ะ นี่คือ Proud อรุณรังสีเวชนะคะ ช่องอรุณรังสีเวชโปรดักชั่น นี่คืองูเขียวพระอินทร์นะคะ หรือว่า Cryptoperia ornata นะคะกำลังกินตุ๊กแกตัวใหญ่มากนะคะ เป็นตุ๊กแกที่อยู่ที่บ้านเรามานานแล้ว เสียดายมากเลย วันนี้มาถึงมันก็อยู่ที่มุมประตูนะคะ นี่มันกำลังขย้อนตุ๊กแกสุดที่รักเข้าไป สงสารจัง เป็นรูปตัวตุ๊กแกเลยอะในตัวมัน มันค่อยๆเอาเข้าไปเรื่อยๆ แสดงว่าตรงระหว่างปากบนกับปากล่างของงูนี่มันยืดขยายได้เยอะเนาะ หางมันขาดอยู่แหละ จริงๆหางของตุ๊กแกมีอีกท่อนหนึ่ง แต่ว่ามันตกอยู่ข้างนอก อันนี้จริงๆอันนี้จับงูเข้ามาแล้วล่ะ ตอนแรกงูมันอยู่หลังประตู อันนี้ก็จับเข้ามาไว้ในกล่อง แต่มันก็ยังกินอยู่เลย ขนาดเขี่ยเข้ามาไว้ในกล่องอะนะ จะไปปล่อยที่อื่น ลายสวยดีงูเขียวพระอินทร์ เหม็นมากตัวเนี้ย สาบแรง กดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ